บ่ได้สิมาปล่อยมาด่าที่ว่าเขามีเธอ ฮู้เจ้าของอยู่เด้อเฮ็ดจั่งใดก็สู้เธอบ่ได้ เฮาเคยคิดสิฝืนแต่แฮ่งฝืนแฮ่งเจ็บแฮ่งหาย คันคนมันสิไปเอาเสือกมัดขาไว้ก็บ่อยู่ ญ้อนฮู้โตดี มื้อนี้ใจของเขาน่ะเลือกเธอ เฮาก็ยินดีนำเด้อ เธอก็ฮักเขาไปซะ จักสิว่าจั่งใดหั้นนา แนวเฮามันคนแพ้ คงได้แค่ฝากแน่เด้อ ฝากเบิ่งแยงเขาแทนเฮาแน่เด้อ อยากขอให้เธอฮักเขาหลายๆ และดูแลเขาให้ดีๆ ก็ฝากแน่เด้อ ฝากบอกเขานำ คันเคยเฮ็ดหยังที่บ่ดี เฮาก็ขอโทษอีหลี คือสิขอเธอส่ำนี้ล่ะ บ่ได้สิมาทวงแค่ใจอดเป็นห่วงบ่ได้ ต่อจากมื้อนี้ไปอยากให้เธอตั้งใจฮักเขาซะ เฮาเป็นแค่อดีตแต่เธอเป็นอนาคตที่ดีกว่า เฮาสิบ่ไปยุ่งให้โตมีปัญหาให้ยากใจ ญ้อนฮู้โตดี มื้อนี้ใจของเขาน่ะเลือกเธอ เฮาก็ยินดีนำเด้อ เธอก็ฮักเขาไปซะ จักสิว่าจั่งใดหั้นนา แนวเฮามันคนแพ้ คงได้แค่ฝากแน่เด้อ ฝากเบิ่งแยงเขาแทนเฮาแน่เด้อ อยากขอให้เธอฮักเขาหลายๆและดูแลเขาให้ดีๆก็ฝากแน่เด้อ ฝากบอกเขานำคันเคยเฮ็ดหยังที่บ่ดีเฮาก็ขอโทษอีหลี คือสิขอเธอส่ำนี้ล่ะ ญ้อนฮู้โตดี มื้อนี้ใจของเขาน่ะเลือกเธอ เฮาก็ยินดีนำเด้อ เธอก็ฮักเขาไปซะ จักสิว่าจั่งใดหั้นนา แนวเฮามันคนแพ้ คงได้แค่ฝากแน่เด้อ ฝากเบิ่งแยงเขาแทนเฮาแน่เด้อ อยากขอให้เธอฮักเขาหลายๆและดูแลเขาให้ดีๆก็ฝากแน่เด้อ ฝากบอกเขานำคันเคยเฮ็ดหยังที่บ่ดีเฮาก็ขอโทษอีหลี คือสิขอเธอส่ำนี้ล่ะ คือสิฝากเธอ ส่ำนี้ล่ะ สวัสดีครับสำหรับเพลงนี้ก็ตีคอร์ดง่ายๆนะครับถ้าอยากให้เสียงตรงตามคีย์ต้นฉบับนะครับคีย์ตามเพลงให้ใช้คาโปครับที่ช่องที่สามครับวันนี้เราจะมาเล่นกลุ่มของคอร์ดง่ายๆเน้นใช้คาโปนะครับผม สำหรับเพลงนี้ก็เน้นจังหวะการตีคอร์ดส่วนมากจะเป็นการตีคอร์ดเต็มห้องนะครับผมถ้าส่วนใหญ่ทั้งเพลงเลยนะฮะ ใช้ตัวหนังสือสีน้ำเงินนะครับผมฝึกตีคอร์ดแบบนี้เลยนะครับง่ายๆนะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับผม ลงขึ้นจะเป็นตัวในวงเล็บนะครับผม ถ้าเราฝึกนับตีคอร์ดต่อเนื่องกันนะครับให้ฝึกนับตีคอร์ดแบบนี้ได้เลยนะครับลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงนะครับหรือว่าจะตีแบบง่ายๆก็ได้นะครับไม่ต้องตีลงขึ้นนะครับตีแบบฉบับย่อก็ตีแบบนี้ได้เลยนะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับผมลง ลงขึ้นขึ้นลงลงนะครับแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดได้เลยนะครับลง ลงขึ้นขึ้นลงลงอ่านะครับผมก็จะใช้จังหวะง่ายๆประมาณนี้นะครับสำหรับผมวุฒิกีตาร์มิวสิกก็จะมาแนะนำคร่าวๆประมาณนี้ครับอ่าและพบกันใหม่ครับในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ